โอเคผมต้องขอกราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทีม PVP สาย speed ของโนเอลนั่นเองนะครับว่าเรียกได้ว่าตุ้มเดียวตายเลยทั้งทีมเนี่ยมันเป็นยังไงใช้ตัวละครอะไรบ้าง ในส่วนตัวของไอเทมเนี่ยเราต้องเล่นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะต้องบอกก่อนว่า core หลักคือโนเอลนอกนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องหาตัวละครอะไรที่แบบว่าของตึงๆมาก็ได้ใช้แค่เป็นเซตอะไรประมาณนี้แล้วกัน ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเนาะเผื่อใครหาในส่วนของรับเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง ตัวของ Black Web Free Fire อาร์ วี และรวมถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับ โอเค มา เอ่อผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเนาะว่าปัจจุบันเนี่ย ผมไม่มีตัวละครสายที่จะเล่นเป็นสายแทงนะ ก็คือลาเดสไม่มี วิลเลียมก็ไม่มีนะครับ ตัวของน้องแซลลี่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวละครของทีมผมเนี่ย ผมเลยต้องได้เล่นเป็นทีม speed ไปเลยนะครับ หลักๆมันเล่นได้หลายแบบก็คือโนเอลเป็นตัว core หลัก อ่า เอามาคู่กับอะไร เอามาคู่กับตัวของอ่าตัวฟิลลันนะครับ ตัวละครที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งตัวคือวันทอสวันทอสเนี่ยเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยเพราะ speed เร็วที่สุดในเกม เราเอาฟิลลันเนี่ยมาบวกอัตราคีเอามาบวก damage อ่าประมาณนี้ อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยโลตัสอ่าทำให้อีกฝ่ายลดความเร็วลง แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราสามารถใช้ตัวอะไรแทนโลตัสได้ก็คือจะมีตัวของอ่ามี สองตัวนะก็คือตัวของชาร์ลอตแล้วก็ตัวของไอ ริวนะครับริวเนี่ยเหมือนตัวของโลตัสเลยคือเป็น skill ใส่ศัตรูทั้งทีมแถมทำให้อีกฝ่ายเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีโอกาส stun สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยริวเนี่ยจะเหมาะมากๆในการ PVP ในปัจจุบัน ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็ยังใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือแซลลี่อ่าแซลลี่เป็นสาย damage นะครับเนาะเอามา buff damage เอามา buff damage อ่า critical เอามา buff อัตรา damage เอามา buff ความแรงของพลังเวทอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมไม่มีใช่ไหมแล้วถามว่าเราเล่นกับอะไรได้อีกนะครับ meta เรียกได้ว่า damage ของสายอ่า damage เลยนะครับ ก็คือเล่นตัวโนเอลเป็นตัว damage หลักอ่าลิสกับไลอาเอามาคู่กัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือวันทอสอ่ามันมีทีมแบบนี้ด้วยก็คือเปิดมาปุ๊บกู buff วันทอสปังลิสซัดตั้มไปเรียบร้อยยกตี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูของก่อนแล้วกันของเนี่ยหลักๆโนเอลนะครับ ผมอัพ skill โนเอลเนี่ยอ่า skill สองตันห้า skill ultimate ตันห้าแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยเลเวลสามประมาณนี้ แต่ว่าใน PVP ที่เล่นเป็นสาย speed เราจะไม่ใช้ skill สอง เราจะไม่สร้างโล่ เราจะไม่เล่นสายแท้ง เราจะ ultimate ไปเลย ตั้มเดียวให้หายไปเลยประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่จริงการ์ด skill เนี่ยเราควรเปลี่ยนการ์ด skill ไม่ใช้โนเอล เพราะว่าโนเอลเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่า skill มันต้องได้รับ damage ก่อนถึงสร้าง barrier แล้วก็ skill นี้เอาไว้ heal เพื่อน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ถอดออกแล้วเอาบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์เข้ามา อย่างนี้เลยครับ ไม่สนใจครับ เอา damage ไปเลย แล้วก็ตัวของอุปกรณ์เนี่ยนะถ้าเป็นไปได้เล่นสาย damage พิเศษ สาย critical พิเศษ สาย cri damage พิเศษ หรือไม่ก็เป็นสายเจาะเกราะ แต่ว่าผมมีปัญญาเล่นแค่นี้นะครับ แล้วก็ damage เวทผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะ แล้วก็ item เนี่ยใส่เป็นประมาณนี้ เอาให้ full เท่าที่เราจะ full ได้ แล้วก็ความเร็วของโนเอลเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหก อ่าหลายๆคนคิดว่าจูเลียสเนี่ยเร็วกว่าโนเอล อันที่จริงก็ใช่ครับ แต่ว่าจูเลียสเนี่ยต้องเป็นเลเวลอ่าตัวของอัพดาวห้าดาวตัน
お、
จูเลียสเนี่ย speed ค่อนข้างต่ำครับเริ่มต้นที่
君の魔法は何だい？
หนึ่งร้อย speed จูเลียสที่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ถ้าเราอัพไปครับ อัพตัวหนึ่งดาวเนี่ยนะ ถ้าเราสังเกตถ้าเราอัพเต็มนะ นี่ครับ สังเกตถ้าเราอัพมาหนึ่งดาวเนี่ยนะ เห็นไหมเลเวลร้อยเนี่ย แอล อาร์ เนี่ย speed ร้อยสี่ ถ้าเราอัพไปประมาณสี่ดาวเป็นร้อยห้ายังต่ำกว่าโนเอลอยู่ แต่ว่าเราจะเยอะก็ต่อเมื่ออัพเป็นห้าดาวจะเป็นร้อยเจ็ดซึ่งอย่างที่บอกครับตัวของวันทอสกับฟินลันความเร็วนะครับ แม่งโคตรเวอร์ครับ บอกเลย
あの方のために。
ความเร็วคือเวอร์มากคือร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสี่ครับ ถ้าเราอัพเต็มนะ ของผมเนี่ยเป็นตัวละครแค่ดาวเดียวร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นอย่างไงเนี่ยตัวของวันทอสเนี่ยกับฟินลันก็ได้เปิดก่อน แต่คราวนี้มันจะขึ้นอยู่กับ item ว่าเราจะได้เปิดก่อนจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น item ของฟินลันนะครับ แล้วก็วันทอสของผมเนี่ย ผมเล่นเป็นสายความเร็วพิเศษ
あの方のために。
คือบวกความเร็วสูงสุด ห้า แล้วก็เริ่มต้นเกมเนี่ยจะได้เพิ่มความเร็วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นาน สอง turn แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเล่นไปสายความเร็วธรรมดา ผมเล่นไปสายความเร็วกับสายความเร็วพิเศษไปเลย เพราะว่าผมไม่ต้องการอะไรครับ ไม่ต้องการ damage ไม่ต้องการอะไรเท่านั้น กูต้องการเปิดก่อน อ่า เปิดก่อนแล้ว buff skill ultimate ต่ำแล้วเพื่อเราจะขึ้นมาเป็นตัว damage ทั้งหมดเลย เราจะได้เปิดก่อน เพราะฉะนั้นของใส่เป็นแบบนี้ ฟินลันเหมือนกันครับ ฟินลันมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปนั่งทำของสาย damage อะเราทำแค่แบบว่าไอ้พวกเซตที่มันเป็นแบบว่า
かわいいね。
อ่า item ที่เป็นแบบว่าเนี่ยสายความเร็วพิเศษเนี่ยผมใส่สายความเร็วพิเศษ แล้วก็ใส่เป็นสายพลังป้องกัน เพราะว่าไม่มีสายความเร็วธรรมดาอีกอันหนึ่งอะนะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยโลตัสครับโลตัสเนี่ยก็
おじさんも娘がさんにんいてね。
speed ของเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะร้อยเจ็ดครับอ่าโลตัส speed ร้อยเจ็ดอุปกรณ์ผมเล่นเป็นสายความเร็วพิเศษเหมือนกันต้องเปิดก่อน ต้องเปิดก่อนนะครับ อย่างที่บอกเปิดปุ๊บเนี่ยโนเอลค่อย damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะทำแบบนี้ แล้วก็ใส่เป็นสาย damage พิเศษ ซึ่งสังเกตครับของผมเนี่ยใส่แบบไม่ตีบวกอะไรเลยนะ ถ้าเราจะไปดูดีๆเนี่ย พวกวันทงวันทอสอุปกรณ์ไม่ตีบวกหาอะไรนะ คือเราเล่นพอที่แบบว่า
あの方のために。
แค่ใส่ของอะนะครับแค่ใส่ของเอามาเปิดก่อนอะเห็นไหมใส่ของล้นๆแบบไม่มีอะไรยังไม่ติ้งยังยังไม่ต้องตีบวกอะไรก็ได้ครับอ่าแล้วก็โอเคนะ ฟินลันขออัพดาวหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวละครแบบสาย damage เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวละครสาย damage ก็คือลิสกับไลอาเนี่ยผมเล่นเป็นแบบว่าอ่าเอา damage อะไรยัดได้ก็ยัดเข้าไปเพราะว่าของทุกอย่างผมเอาไปให้โนเอลหมดแล้วใช่ไหมตัวของไลอาเนี่ยนะครับก็ใส่เป็นประมาณนี้เซตโจมตีพิเศษเซตความเร็วนะครับแล้วก็เซตโจมตีธรรมดาประมาณนี้แล้วก็ลิสเนี่ยนะครับเล่นเป็นตัวของแบบว่าอ่าเซตพลังป้องกันพิเศษเซตคริพิเศษแล้วก็เซตพลังโจมตีซึ่งใส่ให้มันครบชิ้นแค่นั้นเองนะครับ damage เนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน ใช่ไหมอันนี้ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน โนเอลเนี่ยประมาณ สี่หมื่นหกพัน ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าหลักๆคือผมจะเล่นเป็นแบบนี้ซึ่งอันที่จริงเนี่ยเราสามารถเอาริวมาได้ เอาริวมาแทนตัวของแบบว่าโลตัสได้เหมือนกันอันนี้จะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่ามัน stun ได้เลยนะครับอันนี้จะค่อนข้างดีกว่าเลยแต่ว่าอย่างที่บอกก็ยังทำตัวมันไม่เสร็จนะแล้วก็ชาร์ลอตก็แทนที่ได้ประมาณนี้แล้วก็แซลลี่แทนที่ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับว่า พี วี พี เนี่ยสาย speed ที่แบบว่าโป้งเดียวหายเนี่ยจะเป็นประมาณไหนคือเซต item ครับเอามาเพื่อเปิดก่อนเล่นความเร็วอย่างเดียวอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้อีกฝ่ายประมาณอ่ะแสนห้าครับประมาณแสนห้าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนทีมนะ อ่าจัดการทีมครับแล้วก็อ่าโนเอลนะครับอันนี้เอาออกเอาออกเอาออกผมจะเล่นเป็นสายอ่าความเร็วไปเลยใช่ไหมสายความเร็วเนี่ย
私の仲間に絶対怪我なんてさせない。
อ่านี่
いやー、参ったね。
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัว วันทอส
リヒト様、見ていて。可愛い女の子に気に入られるチャンス。
ฟินแลนด์กับวันทอสเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ skill ประสาน
君たち可愛いね。
อ่าบวกพลังโจมตี อืม วันทอสล่ะ อ่าบวกอัตราคี
あの方の。
โอเคก็ อ่าประมาณนี้นะครับคือเราใช้เป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับอันนี้คือทีมแรกที่ผมจะเล่นคือทีม speed ไปเลยนะซึ่งอันที่จริงเนี่ยเราขาดอีกตัวหนึ่งถ้าเปลี่ยนโลตัสออกเนี่ยเราสามารถใช้วิลเลียมแทนได้อ่าใช้ชาร์ลอตแทนได้นะครับใช้ตัวของริวแทนได้ใช้แซลลี่แทนได้แต่ว่า core หลักคือวันทอสวันทอสเป็นตัวละครที่มันเร็วที่สุดนะครับถ้ามันได้เปิดก่อนเนี่ยวันทอสกับฟินลันเนี่ยมันเร็วเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ว่าวันทอสเนี่ยถ้าเราได้เปิดก่อนแล้วกด ulti เนี่ยทีมเราจะเด้งขึ้นมาหมดเลยเพราะว่า skill ulti ของเขาเนี่ยมันจะเป็นการเร่งในส่วนตัวของอ่าเผื่อใครไม่รู้นะวันทอสมันจะเร่งอ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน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 ไม่ auto ไม่ auto มันจะเป็นการเร่งตัวของอ่าเกจความคล่องตัวนะครับอ่าเนี่ย อันเนี้ยตัวตัวตัวของเราเนี่ยนะครับได้เปิดก่อนสังเกตชาร์ลอตอีไฟเนี่ยนะครับจะเปิดต่อจากโลตัสใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับเราเอาความเร็วเลยก็ได้บวกอัตราคิแต่ว่าสำหรับผมอ่ะผมเอาวันทอสมาบวกความเร็วอยู่แล้วไงหรืออันที่จริงเราใช้ตัวของฟินแลนด์เนี่ยบวกอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะบวกอัตราคีด้วยแล้ววันทอสเนี่ยเราเป็นบวกตัวของพลังโจมตีเวทก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะใช้อะไรยังไงแต่ถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยเอาฟินแลนด์เนี่ยมาบวกความเร็วตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับบวกพลังโจมตีบวกความเร็วอย่างเงี้ย buff เข้ามาเนี่ยนะวันทอสมาเนี่ยเห็นไหมอ่ะพอวันทอสเนี่ยมาแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ ulti เนี่ยมันจะได้ความคล่องตัวแต่ว่ายังไงเราก็เปิดก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราใส่ตรงนี้เลยบวกพลังโจมตีเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทีม buff เข้าไปเลยครับ buff โนเอลเลยนะครับแล้วก็โลตัส ultimate ครับตั้มเข้าไป บัมครับอ่าอีฝ่ายเนี่ยได้รับ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับอ่าเฮ้ยชาร์ลอตอีฝ่ายโจมตีเหรอ โอ้ตอนตอนแรกมัน อ๋อแสดงว่าชาร์ลอตมันแบบเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นโนเอลเรานะแต่ว่าไม่เป็นไรครับโอ้ถ้าผมรู้ว่าชาร์ลอตอีฝ่ายจะโจมตีก่อนอ่ะผมจะเอาตัวของวันทอสเป็นการ buff ความเร็วมาแต่เมื่อกี้มันเหมือนไม่เห็นอ่านแล้วก็โนเอลครับ skill ไปเลย ultimate ครับปังหาย คือไม่ต้องคิดอะไรครับอัด
私はもう弱くない。
damage อย่างเดียวการ์ดโนเอลเนี่ยถ้าเราจะเล่นสาย speed เนี่ยการ์ดโนเอลไม่เหมาะกับตัวเขาต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนจากการ์ดโนเอลเนี่ยเป็นตัวอื่นนะครับก็คือเป็นตัวบวกพลังโจมตีพลังโจมตีเวทเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็เป็นบวกอาการ์ดอัตรา critical อ่าประมาณนี้คือต้องเน้นปิดเกมเร็วอ่า เนี่ยอีกฝ่ายเล่นเป็นสายทีมแท้งทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอ่อเรา buff มาโลตัสอีกฝ่ายเนี่ยจะเปิดต่อจากโลตัสเราใช่ไหมถ้างั้นเราจะเร่งความเร็วครับเร่งความเร็วให้เราเปิดก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะลดความเร็วโนเอลเราหรือเปล่าไงแล้วก็โลตัสเนี่ยอีกฝ่ายก็ยัดมาปั้งเข้าไป damage อาจจะลดลงนะแต่ว่าเราก็ได้เปิดก่อนประมาณนั้นอ่าโนเอลเปิดก่อนนะครับ ปั้ง อ่าก็เหลือนะครับอันนี้คือไม่ตาย แสดงว่าเราอาจจะต้องแบบว่าใช้บวกพลังโจมตีเวทของอ่าไอตัว อ่าวันทอสเข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือด้องอยู่ดียังไงยังไงตัวนี้ก็ด้องอ่ะบวกพลังเวทครับ buff เข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ตีธรรมดาไปเลยครับปรับเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้บวก buff ความเร็ว buff เข้ามาปึ๊บเข้ามา อ่าแล้วก็โลตัสต่อครับโลตัสเนี่ยตีธรรมดาก็ได้นะครับตีธรรมดาปั๊บลดความเร็วอ่าเรียบร้อยพอลดความเร็วไอ้นี่ตีบวกความเร็วให้เพื่อน buff เข้ามานะครับแล้วก็โอเค ถ้าเราอยากแรงเลยเนี่ยเราต้องให้วันทอส buff damage นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ อันนี้จริงตีธรรมดาก็ได้นะสร้างโล่ให้หน่อยแล้วกันนะครับจะได้ชัวร์ๆนะแล้วก็ ตีธรรมดา ถึกมากในเนี่ยมาสนะครับ แล้วก็อ่ะยับยัดหน้าไว้โป๊ะเข้าไป นะครับแล้วก็อันนี้ buff damage ครับโป๊ะ แล้วก็โนเอลตีธรรมดาปรึบนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ skill buff damage ต่อครับโอเคตีโอ้โหตีโนเอลเจอสวนคืนครับ พลาดแล้วเพื่อนตีโนเอลเนี่ย ตีธรรมดาปั๊บเข้ามาโอ้โหมาแล้วคือมึงอย่างถึกเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับอ่าแสดงว่าเราอาจจะต้อง buff ตัวของแบบว่า อ่า damage ไปแล้วก็ buff ตัวของวันทอสเนี่ยเอา damage ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีมนะ อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้สังเกตครับค่าพลังผมประมาณแสนห้านะไม่ได้เยอะมากนะครับค่าพลังของเขาก็ประมาณแสนห้าเหมือนกันแสนสี่ประมาณนี้ใช่ไหม อ่าเจอทีมสีเขียวครับก็ เอ่อสังเกตว่าอีกฝ่ายก็เป็นโลตัสเปิดเหมือนกันใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เรายัดอัตรา critical บวกความเร็วให้เราเลยเลยก็ได้ครับ อ่ายัดความเร็วปั๊บเข้ามา อ่าแล้วก็วันทอสเนี่ยผมว่า buff อันนี้ buff เข้ามานะครับแล้วก็โลตัสก็ยัดหน้าไปเลยตั้มเข้าไปติดโลตัสอีกฝ่ายไหมอ่าอีกฝ่ายติดลดความเร็วครับแล้วก็โนเอลเรียบร้อยมึงเสร็จ เละ บัมโอ้เกือบตายครับอ๋อไอลิสมันเป็นอมตะหนึ่ง turn ลิสมันเป็นอมตะหนึ่ง turn ครับก็เลยไม่ตายกับเพื่อนนะแต่ว่าโลตัสนี่คือเขาเล่นเลือดมาด้วยแหละนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะเร่งตัวของเร่ง turn นะครับอ่าเกจความตัวนี้นะครับไอตัวเกจอ่าค่าเนี่ยของเรามันจะขึ้นมานะครับแล้วก็ skill ไปเลยราบนะเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทีมดูเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นนะครับก็คือทีมลิสไลอาเล่นคู่กับตัวของโนเอลก็ได้เพราะว่าลิสไลอาถ้าได้เปิดก็ทีเดียวตายเหมือนกันประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมดูนะ อ่ะรอเจอกับทีมที่แบบว่าพลังแสนหกหน่อยสินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาสองตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นลิสกับไลอาอ่าใส่กับลิสไลอามาคู่กันนะสองตัวนี้ต้องมาคู่กันนะครับแล้วก็อ่ะประมาณนี้ลองดูนะ โอเค แต่ว่าไม่มี damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเราเน้น buff โอ้เจอตัวนี้อีกแล้วนะครับเจออ่าตัวของ ไอโอ โลตัสเขาเปิดก่อนนะครับถ้าโลตัสเขาเปิดก่อนเราต้องใช้ skill นี้เพิ่มความคล่องตัวให้ทีมมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะเห็นไหมทีมเราจะขึ้นมาหมดเลยแล้วก็พอเป็นโนเอลเนี่ยโนเอล ulti เลยครับไม่ต้องสนโนเอล ulti เลยปังเข้าไป ปังเนี่ยนะเกือบตายใช่ไหมลิสครับ skill ไปเลย บัมหาย <laughs> หายเหลือตัวเดียวทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ไลอาร์เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ ultimate ฟันเลยก็ได้หรือไม่ก็ดูด buff นะเนี่ยอีกฝ่ายมี buff ใช่ไหมอ่าผมลืมบอกไปว่าไลอาร์เนี่ยผมใส่การ์ด skill ของเขามาด้วยสามารถล้างโล่โนเอลสามารถล้างอมตะของลิสได้นะนะ skill ของเขาเนี่ยถ้าใส่การ์ดเนี่ยจะเป็นการขโมย buff แล้วก็ล้าง buff ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย buff หายนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเอามาขโมยเอามาอะไรด้วยนะครับ buff นะโอเคแล้วก็อันนี้ก็ buff พลังเวทครับปึ๊บเข้ามา แล้วก็ ultimate อะไรก็ได้ครับปาบเข้าไป สับเข้าไปเละ อ่าแล้วก็โนเอลหัวตีธรรมดาดีกว่าให้จบปึ๊บเข้ามา ลิสยิงโป๊ะล่วงเห็นไหม จบเกมเหมือนกันครับโนเอลซัดก่อนเลยตั้มเข้ามาลิสไลอาร์ skill ประสานโป่งหายหมดครับนะ turn แรกแม่งเหลืออยู่ตัวเดียวอะนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อครับโอ้โหและทีมนี้คือเขาเฮ้ยเดี๋ยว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 โหลิสกับไลอาร์นี่คือสี่ดาวเลยครับแต่ว่าเขาไม่มีตัวชุบนะเขาไม่มีตัวชุบผมก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าไม่มีตัวของวันทอสอ่ะยังไงเราไม่ได้เปิดก่อนครับวันทอสคือเร็วที่สุดในเกมรอพอๆกับตัวของอ่าวันทอสกับตัวของฟินแลนด์เนี่ยเร็วเท่ากันนะครับ เพราะว่าวันช็อตกับฟินลัน speed เนี่ยร้อยยี่สิบเหมือนกัน ultimate โนเอลป้างเข้าไปครับเกือบด้องตายไปแล้วหนึ่งตัวนะแล้วก็อันนี้ครับ skill ไปเลย เราต้องฆ่าตัวของชามี่ครับปรืบหายนะครับเป็นไงเรียบร้อยเหลือแต่แท้งครับ เหลือแต่แท้งทำอะไรได้อ่ะล้าง buff แม่งดิปอเข้ามา เฮ้ยผมลืมใส่ buff หรือไอ้ผมลืมใส่การ์ดหรือเปล่าแต่ไม่ล้าง buff วะ โอเคนะแล้วก็ล่วงแล้วก็เอื้อกต่อไปนะครับแล้วก็ buff ตัวเอง เปาะเข้ามา อ่าแล้วก็ไลอาก็สับเลยอ่ะตีธรรมดาครับปอแปะปอแปะล่วงนะครับแล้วก็ ตีธรรมดาปากจบเห็นไหมจบเร็วมากครับนะเล่นทีมนี้ก็ได้หรือ
私たちにふさわしい結末だ。
เราอาจจะแบบว่าอย่างที่บอกถ้ามีตัวของแบบว่าเอ่อริวอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าเรามีตัวของแบบว่าอ่าแซลลี่แล้วก็ตัวของชาร์ลอตหรือไม่ก็มีตัวของอ่าวิลเลียมหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองเงี้ยก็เอามาแทนที่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยมันเป็นทีม speed แบบเนี้ยแต่ตัวละครที่ขาดไม่ได้คือวันทอสนะ ถ้าเราอยากเร็วกว่าคนอื่นเห็นไหม ถ้าเป็นตัวละครฟินลันเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะไม่ได้เปิดก่อนเขานะมันจะนับจากอะไรที่เปิดก่อนก็คือขีดเหลืองๆคือความคล่องตัวถ้าความคล่องตัวใครถึงก่อนก็ได้เปิดก่อนแล้วถ้ามันคล่องตัวเท่ากันเนี่ยแล้วเริ่มพร้อมกันเนี่ยมันจะค่อยวัดจากความเร็วโจมตีอ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับยังไงพวกเนี้ยเห็นไหม skill ทีเดียวเนี่ยโลตัสอีกฝ่ายได้อยู่ข้างหลังหมดเลยเห็นไหมง่ายๆครับ ultimate ไปโนเอลโนเอลก่อนโจมตีเนี่ยเขาจะมี buff damage อ่าอ่า buff damage เวท ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตีอยู่แล้วมันเลยแรงอยู่แล้วนะครับปื๊ดเข้าไปหายหมด หายหมดนะครับเห็นไหม โนเอล skill ทีเนี่ยอันนี้ก็คือต่อได้เลยครับไม่ต้องกลัวเห็นไหมโป้งเดียวหาย จบเลยเป็นไง
私たちにふさわしい結末だ。
easy ครับ นะเมื่อกี้สายสีฟ้าเจอลิสอ่าเจอไลอาเราสายสีเขียวไงฟันทีเดียวครึ่งหลอดตายนะครับแล้วก็อ่าดูดิแสนหกนี่ไหวไหม นะครับ เนี่ยตราบใดที่ไม่มีตัวชุบหรือว่าผมบอกเลยว่าถ้าเราเล่นสาย speed แล้วอีกฝ่ายเนี่ยไม่มีวันทอสมาแก้หรือว่าไม่มีตัวชุบนะหวานเจี๊ยบครับเนี่ยโลตัสใช่ไหมโลตัสเนี่ย speed เร็วครับประมาณร้อยกว่าๆมั้งนะครับนะเกือบเท่า โลตัสเนี่ยความเร็วเกือบเท่าวันทอสแล้วก็ฟินลันนะแต่ว่าก็ยังไม่เท่าอยู่ดี ตราบใดที่วันทอสเราเปิดก่อนเนี่ยเห็นไหมสลับหมดเลยครับตำแหน่งสลับหมดเลย ultimate ครับโนเอลโป้งเรียบร้อยคนละครึ่งหลอดใช่ไหมเจอลิสเข้าไปลิสกับไลอาร์เนี่ย skill มันไม่สนใจตัวของอ่าพลังป้องกันด้วยนะครับมันเลยแรงนะแล้วก็ถ้าเหลือแค่นี้ใช่ไหมตีธรรมดาครับจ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 ับล่วงหมดทีมนี่ turn แรกนะเหลือคนเดียวนะครับเป็นไง easy เป็นไงนะครับแล้วก็อันนี้ก็ buff damage เวทไปครับบึบเข้ามา แล้วก็ไลอาร์ก็สับไปเลยครับสอง buff ก็คือตีพวดเข้ามาล่วงถ้าไลอาร์เนี่ยมีสอง buff ก็คือมันจะโจมตีสองครั้งใช่ไหม
私たちにふさわしい結末だ。
เนี่ย จบเร็วเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยเราต้องเล่นตัว buff โนเอลอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นนะลิสไลอาร์ก็ยังใช้ได้นะยังใช้ได้ครับแค่เอามาเป็นตัวเสริมประสานเอาให้มันจบๆอ่าเนี่ยนะทีมนี้ก็โอเคนะเราได้เปิดก่อนอยู่ดีครับตราบใดที่เรามีวันช็อตถ้าอีกฝ่ายมีวันช็อตแล้วก็ตัวของแบบว่า อ่าฟินลันเนี่ยเราจะค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ อันนี้โอ้เราได้เปิดก่อนหมดเลยนะ สังเกตว่าไลอาอีกฝ่ายอะนะครับ จะเปิดก่อนไลอาเรา ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเร่งความเร็วนะ เรา buff damage ครับ buff damage เวทให้ตัวโนเอลครับ แล้วโนเอล skill ไปเลยตั้มเดียวกระจุยอะบัมเข้าไปหายเกือบหมดนะครับ แล้วก็คราวนี้พอถึงตาลิสเนี่ยลิส skill ครับ จวดหายนะครับเป็นไง แล้วก็ไลอาครับพอถึง turn ไลอาเนี่ยไลอาเนี่ยมีสาม buff สี่ buff นะไลอายิ่งมี buff skill ยิ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่ง buff บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีสี่ buff บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ฟันทีเดียวตายเลือดครึ่งหลอดก็ตายเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา buff แบบนี้ได้ครับเป็นตัว buff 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 buff
私たちにふさわしい結末だ。
ตราบใดคือไลอาเนี่ยมันจะ skill หลังลิสอยู่แล้วอ่าลิสจะได้ ulti ก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าลิสเราใช้ ultimate ตัวของ skill ประสานก่อนเนี่ยป้างเดียวไลอาก็ไม่เหลืออะไรครับไลอาเหลือแค่ ultimate skill หรือไม่ก็ตีธรรมดาอาเนี่ยถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมีตัวละครตัวของ heal ใช่ไหมนะครับหรือว่ามีชุบชีวิตเนี่ย อ่าต้องบอกก่อนว่าแอสตาเนี่ยความเร็วเนี่ยเยอะมากๆเมื่อเทียบกับสายโจมตีอ่าธรรมดาแอสตาความเร็วหนึ่งร้อยเก้าตัวของโนเอลหนึ่งร้อยหกนะครับแล้วก็ตัวของอ่ายามิเนี่ยหนึ่งร้อยสามช้ามาก แล้วก็ตัวของจูเลียสหนึ่งร้อยเจ็ดเพราะฉะนั้นแอสตาถือเป็นตัว damage ที่เร็วมากๆ แต่เราไม่กลัวครับเรามี one shot ตราบใดที่เรามี one shot เนี่ยอีกฝ่ายโจมตีเร็วกว่าเราก็ตามเราเด้ง turn ครับเราคืน turn เลย เราสามารถใช้ one shot เนี่ยเร่งมาได้นะดูจากความเร็วของอีกฝ่ายเนี่ยเห็นไหม สังเกตเนี่ยนะครับเราเร่ง turn มาเลย ผมผมขี้เกียจแบบว่าเสียเวลากับโลตัสเพราะว่าโลตัสอ่ะมันมีโอกาสใช้ ultimate แล้วเราลดความเร็ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องสนครับ เรา buff ความเร็วให้เราก่อนเลย ฟับเข้ามาเปลี่ยนเตือเปลี่ยนตามหมดเลยเห็นไหม ultimate เลยครับป้างเข้าไป เนี่ยดองแล้ว ดองแล้วมิโมซาดองแล้วพอมิโมซาดองก็ไม่ต้องกลัวครับ skill ultimate ไปตายยกตี้บับหาย turn แรกหายบอกเลย
私たちにふさわしい結末だ。
มันเนี่ยผมว่าผมว่าทีมเนี้ยมันกว่าทีม buff โนเอลอีก เพราะว่า buff โนเอลอ่ะถ้าโนเอลมันฆ่าไม่ตายใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราแบบ buff อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอทีมแบบหนึ่งแสนหกหมื่นนะหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันครับเราเราเราประมาณแสนหกใช่ไหมนะครับอ่ะลองดูครับ เพราะว่าทีมเนี้ยมัน one shot แบบ turn เดียวอ่ะเหลือประมาณตัว สองตัวได้ไง แต่ว่าถ้าตอนที่เราเล่นทีม buff แบบเราต้องเป็นตัวละครที่แบบ buff โนเอลอย่างเดียวเลย ถ้ามันไม่ buff โนเอลอ่ะแล้วโนเอล one shot ไม่ตายอ่ะอันนั้นคือเราแย่ เพราะว่าเราจะ ulti ก่อนใช่ไหมเราจะไม่สะอ่ะเราจะไม่เสกโล่ ถ้าเราเล่นทีม speed เราจะไม่เสกโล่ เราจะ ulti เลย เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเรา ulti เขาไม่ตาย เราไม่มีโล่ เราโอกาสตายสูงเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนี้ buff พลังเวทเหมือนเดิมครับ เพราะว่าทั้งลิสแล้วก็ตัวของโนเอลเนี่ยแรงตามเวท เปิดมาเราซัดเลยครับ ตั้มเข้าไปโบเกือบตุยนะครับอ่าเนี่ยสังเกตอีกฝ่ายเลือดเหลือแค่เนี้ยนะครับลิสไลอาร์เนี่ย skill ประสานมันเนี่ยรวมกันเนี่ย damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แถมไม่สนใจพลังป้องกัน ยี่สิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งผมจำไม่ได้แล้วก็ buff พลังโจมตีเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับตัวของแบบว่าขโมย buff อ่ะ skill ไปครับโป้ง หายนะเหลือแต่ชามี่ใช่ไหมเหลือแต่ชามี่เขาเนี่ยไลอาของเราเราสามารถเอาไลอาตีธรรมดาได้นะครับตีธรรมดาไปเลยหรือจะ one shot ตัวนี้เลยก็ได้ไม่แน่ใจว่า one shot ได้ไหมนะสาม buff อ่ะลองดูซินะครับ โอ้โอ้ไม่ตายเอ้ยเกือบตายดอกละสามหมื่นกว่าเกือบตายครับ โอเคนึกว่าถ้าถ้าถ้าไม่ตายผมว่าเราตีธรรมดาดีกว่านะชามี่ ultimate ครับโอเคเราก็เฉยๆครับก็ ตีธรรมดาก็ได้นะ เออผมว่าอันนี้ดีกว่าอ่าเพิ่มอัตราคีครับ ให้โนเอล สวนคืนล่วงครับโนเอลธรรมดาโป๊ะนะครับแล้วก็ลีดตีโป๊ะล่วงจบเห็นไหมสาย speed ครับมันเล่นแบบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
私たちにふさわしい結末だ。
ผมไม่ง้อลาเดสหรอกนะครับเพราะว่าอันที่จริงเนี่ยผมคิดว่าทีมลาเดสก็น่าจะดีที่สุดในตอนนี้แหละแหละเพราะว่ามันมันถึกครับมันถึกมันเอาลงยากลาเดสเนี่ยถ้าได้เสกเกาะก่อนเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันแต่ว่าลาเดส speed มันก็ไม่ได้เร็วถ้าเราเปิดก่อนลาเดสก็เอาเรื่องอยู่มันเหมือนกันแต่ว่าลาเดสอ่ะมันจะเก่งมากๆตอนที่มันมีการ์ด skill นะลาเดสเนี่ย speed เนี่ยถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยนะครับ
様より強いんだろ。
speed เนี่ยนะครับสมมติผมอัพเต็มห้าเลยนะ speed มันหนึ่งร้อย speed ไม่ได้เร็วครับไม่ได้น่ากลัวแต่มันน่ากลัวตอนมันมีการ์ด skill ของเขาเองอ่ะมันจะมีตู้ลาเดสแบบเป็นตู้ rate เลยนะครับอยู่นะแล้วการ์ดของลาเดสอ่ะเมื่อเริ่ม turn มามันเสกเกาะมาให้เราเลยตามพลังชีวิตสูงสุดอ่ะคือไอ้เหี้ยมึงโกงมากและทุก wave นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะถึกมาก อัพเต็มเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากโล่พลังของมันเนี่ยมัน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 น่ารำคาญครับแล้วก็เมื่อเราโจมตีเขาเนี่ยเราจะติดยั่วยุเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเรา skill ไปเนี่ย skill หมู่ใช่ไหมแล้วโดนลาเดสมีโอกาสที่เราจะโดนแบบว่า ตัวของแบบว่ายั่วยุด้วยเราจะไม่สามารถใช้ skill ได้มันน่ารำคาญนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดก่อนแล้วเราจบมันเลยก็ได้เหมือนกันแบบนี้นะหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมลืมให้ดูตัวของการ์ด skill ของ
助けてあげると
พวกไลอาอะไรอย่างนี้นะ
ありがたく思うのね。
เอ่อตัว
おい小僧。
ไลอาอ่ะไลอาผมใช้การ์ด skill ของเขานะครับอ่ะเอามาล้าง buff แล้วก็ลบอันนี้ด้วยแล้วก็ลิสเอาเป็นการ์ด skill ของเขาประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็โนเอลผมยังอัพของไม่เต็มนะเหลืออัพตัวของพรสวรรค์อย่างเงี้ยยังไม่ได้อัพเลยนะครับเดี๋ยวลองไปไล่อัพเพราะว่ามัวทำแต่คลิปแล้วกันก็เอามาแชร์ทีม speed แล้วกันเพราะว่าไม่มีทีมแท้งให้เล่นถ้าเป็นทีมแท้งอ่ะผมจะเล่นโนเอลลาเดสมิโมซาแล้วก็ตัวของชามี่หรือไม่ก็เปลี่ยนชามี่ออกเอาเป็นอ่าตัวของอ่าโกชก็ได้นะครับหรือเราอาจจะเล่นเป็นทีมแท้งทีมถึกเลยก็ได้ก็คือโนเอล อ่าลาเดสนะครับแล้วก็ตัวของมาร์ชนะครับมาร์ชแล้วก็ตัวของอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นชามี่อันนี้คือทีมถึกสุดๆเลยถ้าในอนาคตจูเลียสเข้ามาก็เป็นโนเอลอ่าโนเอลจูเลียสนะครับลาเดสแล้วก็ชามี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตราบใดที่มันยังแบบ ลาเดสมันน่ารำคาญอะนะครับก็คือไม่มีลาเดสกูก็เล่นทีม speed ก็ได้วะนะสามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติผมได้ตัวจูเลียสผมก็เล่นทีม speed ได้นะเออผมก็เล่นทีมนี้ได้เหมือนกันเล่นทีม speed ได้เหมือนกันนะครับไม่งอนะเออตราบใดที่กูไม่มีลาเดสก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตู้จูเลียสเนี่ยมันจะมาพร้อมกาชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งซึ่งเราจะสามารถรีจนหาตัวละครที่เราต้องการได้ซึ่งผมจะเลือกลาเดสมาตอนนั้นอาจจะมีการเล่นสายแท้งเออแต่ว่าตอนนี้กูสาย speed ก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวละครไม่มีนะครับก็เอามาแชร์แล้วกันเผื่อใครอยากลองเล่นตามก็สามารถเล่นได้ก็ one one shot เลยครับ turn เดียวคือ one shot one shot one shot นะจบไปเลยนั่นเองนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ